เรามาชมไฮไลท์กันครับ การแข่งขัน MEA ฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ ยี่สิบหก ครับ เกมสุดท้ายของฤดูกาลธรรมศาสตร์สเตเลียนเปิดบ้านพบราชนาวี เกมนี้ราชนาวีหนีตกชั้นอยู่นะครับ แต่ว่าได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับ โอ้สวนกลับขึ้นมาครับ กิติพงศ์กัลยาณกิติครับ จิ้มสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับ นี่ครับวรการจ่ายมาให้แล้วยิงเร็วเลยครับ ขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ สิบเอ็ด ครับสำหรับราชนาวี กิติพงศ์นะครับ ยิงลูกนี้ แต่ว่าธรรมศาสตร์ได้ลุยขึ้นมาจังหวะนี้ครับ แล้วสกัดไม่ดีสุดท้ายโดนธนาทิพย์แสงสั่งครับ จิ้มเข้าไปครับ ธรรมศาสตร์ตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ นี่ครับไปแย่งบอลมาจากกลางสนามนะครับ ธนาทิพย์แล้ววีรศักดิ์จ่ายมาให้ครับ ธนาทิพย์ก็จิ้มจังหวะสุดท้ายเข้าไป ตีเสมอได้สำเร็จครับ นาทีที่ สิบสาม ตามหลังไปแป๊บเดียวเท่านั้นครับ ธรรมศาสตร์สแตลเลียน ธรรมศาสตร์ได้ลุ้นจังหวะนี้นะครับ ธีรพัฒน์โยกโยกแล้วยิงครับ อื้อหือโด่งเกินไปครับ บอลข้ามคาน ธรรมศาสตร์ลุยต่อครับ โอ้โห ติดเซฟ ทรงศักดิ์เหล่าเคนครึ่งแรกนี่ช่วยราชนาวีไว้เยอะเลยครับ ทรงศักดิ์ ดูครับจังหวะเซฟ ธรรมศาสตร์ไปเสียบอลตรงนี้ครับ โดนตัดมาได้ แล้วจิ้มเข้าไปครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ พันธวัฒน์ธงชัยครับ โอ้โห เกมสวนกลับได้ประตูขึ้นนำครับ ราชนาวี นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเลยครับ ลูกจ่ายของกิติพงศ์มาถึงพันธวัฒน์ครับ นี่ครับยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับ สองหนึ่ง ของราชนาวีนี่เกมครึ่งหลังเปิดมาครับ แล้วตีเสมอทันควันเลยครับ โอ้ตั้งแต่นาทีแรกของครึ่งเวลาหลังครับ ธนาทิพย์แสงสังครับ ยิงลูกนี้เฉียบคมมากครับ ธรรมศาสตร์สเตเลียนตีเสมอ สองต่อสอง ดูครับ ไม่มีใครประกบเขาเลยครับ โอ้ยืนว่างๆอยู่คนเดียวครับตรงนั้น ณัฐวุฒิหมัดยะลานไหลมาให้นะครับ สองสอง ครับแล้วครึ่งหลังหนังคนละม้วนครับ ธรรมศาสตร์บุกหนักเลยครับ แล้วลูกนี้ได้ยิง โอ้โห ชนเสา จะเอาแฮตทริกครับ ธนาทิพย์ ลูกนี้จับยาวพลาดไปธรรมศาสตร์ยิงก็เรียบร้อยเลยครับแซงครับสามต่อสองธีรพัฒน์เหมือนศรีครับ แม่ครึ่งหลังนี่ รูปเกมช็อตไปครับราชนาวีธรรมศาสตร์เขาลุยหนักครับ แซงเลยครับ สามสอง นาทียี่สิบห้าครับลูกยิงของธีรพัฒน์ แล้วธรรมศาสตร์มาอีกครับจังหวะนี้ตัดได้พีรพลยิงชนเสาแล้วบอลกระดอนมาโดนวรการเข้าประตูตัวเองไปครับ สี่ต่อสองครับ ลูกนี้เป็นการนำเข้าประตูตัวเองของวรการนุชละออครับ แหมไม่ได้เครดิตทำประตูนะฮะพีรพลตากิมนอก เขายิงไปชนเสาครับ บอลกระดอนมาโดนวรการเข้าไป ไหลเลยครับสกอร์ครึ่งหลังของธรรมศาสตร์แล้วบอลยาวดูครับปรัชญายกลูกนี้แล้ว half volley โอ้โหกดแสกหน้าเข้าไปแล้ว ยิงโหดจริงๆครับเอาไปสิบคะแนนเต็มครับปรัชญาศรีมันตะ โอ้โหดูครับ เกี่ยวแล้วกระดกแล้ววอลเล่ครับแม่ส่งเข้าประกวดเลยครับลูกนี้ ยิงโหดจัดประหลัดบอกครับปรัชญาศรีมันตะ สกอร์ไหลมาเทมาครับไปห้าต่อสองแล้วครับธรรมศาสตร์ แล้วยังไม่พอครับสวนกลับขึ้นมาสวนกลับมาดึงหลบดึงหลบแล้วยิงเข้าไปอีกครับเป็นหกต่อสองครับโอ้โห สาโรธหกอ่อนครับ สกอร์มันไหลจริงๆครับครึ่งหลังของธรรมศาสตร์สเตเลียน หกสองไปแล้วครับแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับธรรมศาสตร์คว้าสามคะแนน